สวัสดีครับพบกับ Darkest Dungeon part ที่ 55 นะครับ part นี้ก็ไปแบบชิลๆแล้วกัน ชิลๆก่อน โอเค ใส่อาวุธให้เรียบร้อย part ที่แล้วงมโข่งจน โอ้โห สุดจริงๆอะ part นี้เราไปแบบชิลๆ คิดอะไรไม่ออก ฟันมันอย่างเดียว ของ โอเค เฟสทัล ของเหมือนเดิม โอเค part นี้ไปสั้นๆ ชิวๆ เช็คแป๊บหนึ่ง นี่ดีกว่า เช็ค skill ก่อนนะ โอเค แล้วก็ แค่นี้แหละไป เราไปแค่ด่านสั้นๆ ไม่น่าจะปวดหัวเท่าไหร่ ไม่เท่ากับ
The fiends must be driven back.
ด่านที่ แล้วโคตรจะปวดหัว
And what better place to begin than the seat of our noble line?
เก็บมาเก็บมา
Packs laden with loot
สูงสุดสู่สามัญ
are often low on supplies. The way is lit, the path is clear.
สั้นจริงๆนะด่านนี้แป๊บเดียว
We require only the strength to follow it.
มาก็เครียด ตึ๊ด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  เราไปฝั่งนี้ก่อน Come on
Another one falls.
สองตัวไป มานี่ โอ้ เจ็บนะเนี่ย อะไร โอ้โห มานี่ กูไม่มา มาละ ตายไปหนึ่ง
Eradicated.
ตายสอง
Decimated.
ไปต่อ
The match is struck. A blazing star is born.
สู่ความสงบ
Glittering gold,
ในการเดินทางง่ายๆ
trinkets and baubles. Paid for in blood. Back to the pit.
สับคู่อุ้ยไม่ตายหนึ่งตัว
Another abomination cleansed from our lands.
ก็ตายสิจ๊ะรออะไรอ่ะ ฮิว
Begone, fiend!
โอ้ ทานาโนโซ อ๋อโอเค ปะ ไม่ได้พกน้ำมนต์มาให้ตายเถอะ เผื่อข้างหน้ามีให้เก็บ โอ้โหจะมีเหรอวะ มานี่ดิ โอ้หลบได้
Executed with impunity.
มาเลยไม่ได้กลัวอยู่แล้วโอ้20กลัวก็ได้ อะไร <laughs> ทำอะไรอ่ะเฮ้ยมานี่ ทำอะไรฮะ <laughs> ทำอะไร เอามีจ้วง
Continue the onslaught. Destroy them all.
เข้ามาใกล้ๆ ตาย
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
ชิล ดีจังเลย
Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light?
มันต่างจากตา ที่แล้ว part ที่แล้วจังเลยเดี๋ยว part ที่แล้วแต่ผมแก้มือนะเดี๋ยวผมต้องขอเปิดดูแผนที่ใน part ในบารอนอะไม่งั้นเรางมโข่งกัน <laughs> ผมไม่ไหวจริงๆอะเสีย ค่าความเครียดมันพุ่งทะยานฟ้าเลย <laughs> ปาชิวๆชิวๆสไตล์เราเอง ไม่หรอกผมอยากได้ เดี๋ยวผมเอาทีมเดิมนั่นแหละไปแก้มือกับไอ้ด่านนั้น80 110 110 ปะปะปะ25อาจจะได้ตังค์ไม่เยอะนะ part เนี้ยแต่เราไปแบบชิวๆก่อน ปั้นตัวปั้นตัว อ่ะอัน โอเค
In radiance may we find victory.
อ้าวฮะ โอเคเซอร์ไพรส์เราจัดการแป๊บเดียว
Their formation is broken.
2
Maintain the offensive.
จบ ด้วยความรวดเร็ว
As victories mount, so too will resistance.
โอเคไป อ่ะหิวข้าวก็กิน ปะปะปะ โอ้ โดนแท็บ
Watch your step.
โอ้ยโดนแท็บโดนแท็บ โอ้โหมาเจออะไรวะเนี่ย อือฮึ โอ้ยอ่อยไปนู่น โอเคหลบได้ ตายไป
Destroyed. Annihilated. Press this advantage.
ตาย
Give them no quarter. Obliterated.
โอเค
This expedition at least promises success.
ทำได้ด้วยความรวดเร็ว part นี้ มาเร็วเคมเร็ว
More bones return to rest.
ฟ้าจัด
Devils remanded to their abyss.
Natural Art มึงตัวใช้ขวานนะ
My obsession caused this great foulness, and it is shameful that I must rely upon you to set it right.
อู้ มาอีกแล้วเหรอ โอเค ดูสิ มันมาอีกแล้วอ่ะ เออ โอเค โอเค เช็คสิ โอ้ไม่ค่อยมีอะไรน่าซื้อเท่าไหร่ เช็ค อ๋อไม่ชีมา
A sister of battle, pious and unrelenting.
โอเค โอเคครับ Darkest Dungeon part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ